กาบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบอร์จูคทุกคนนอนยินดีตอนรับประตู่องบบาเตียงทองซนแนลอีกแล้วพี่น้องมือนี่คอยกับสิเขา่าทางบ้านน้นสำรานหรือว่าบ้านในบ้านนักก่อยเนาะเมืองก่โอนพุ่มมีหานเนาะนะครก่โอนพุ่มมีหานพี่น้องอกับสิเขาา่าหายจ๊กโมพนแหละเนาะที่อันบบาเตียงเคยเข้าไปไทยสิฉางเฮือนให้เราเลยส้างแล้วแล้วแหละตอนนี้เนาะทีมงานเพิินดูเลออัน ทั้งบ่าวพรสตูดิโอสาวเล่าสาวรรค์แล้วก็บ,บ่าเล่าอันสตูดิโอเนาะอันมู่บ่าวเตียงหแหละเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่าวเตียงก็เลยฝากเงินมาให้เพิ่นหาร้านมืนนะนะ้อนั้นเนาะเพิ่นก็ซอยกันเนาะตอนนี้ลแล้วแหละเบ่าวเตียงก็สิเข้าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิง่งสิซื้อไพชุราเซลล์ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าไปติดตั้งให้เพิ่นเพราะว่าข้าวสารอาหารแห้งอีหยังต่างๆก็บมู่บ่าวเตียงซื้อให้แล้วเนาะบ่าวพรสตูดิโอเพิ่นซื้อไปให้ครบหมดแล้วพี่น้องขาดแต่ไฟเพิ่นว่าเนาะ เาเตียงก็จะซื้อไปให้เพิ่นเมื่อนี้ก็ซื้อรถเข็นพี่น้องเลยดูข้างหลังเห็นเนาะอันรถเข็นไปให้น้องคนหนึ่งที่แบบพิการพี่นยางบ่ไรเห็นล้พี่น้องที่ท่องสาวเล่าสวรรค์ทายลงห็นก็คือหมู่บาเตียงโทรมาเนาะอันบาเล่าสตูดิโอเพิ่นมาให้เบาเตียงฮาให้แน่อันรถเข็นวาสนามีคนอยากฝากเงินมาทางเพิ่นนั่นแหละ ว่ารถเข็นมันราคาเท่าแล้วบตเตียงก็มีโอกาสลงไปเข้าในเมืองเนาะบ่เตียงก็เลยซื้อมาเลยมื้อนี้พี่น้องก็เลยบลูว่าทาั้งเพื่อนเนี่เพิ่นเขาฝากเงินมาให้หรือบ่แต่บรูเนาะบ่เตียงซื้อมาให้แล้วหรือว่าถ้าเพิ่นฝากมาทั้งถ้ามีคนฝากมาทาั้งบบาเลา่าสตดูดิโอก็เดี๋ยวเพิ่นเอาเงินมาให้บ่วเตียงถ้าเพิ่นบ่ฝากมากก็บ่เป็นอย่างเนาะบ่เตียงเอาเงินส่วนของบ่เตียงที่ผู้หญ,ญ่จะดีฝากไว้และซื้อมาแล้วก็สิให้เพิ่นพี่น้อง แต่ยัง,งมู่เพื่อนเพิ่อนเนาะที่เข้าไปถามว่าเพิ่อนอยู่เพื่อนบอกด้วยจังใดจังไดบ่เตียงกะที่ไปเบิ่งไปพี่น้องโอเคไปเบิ่งไปช้มพร้อมๆกันเลาเพืเ่อน่อยู่เพื่อนหรือบอกไปรุ่นเนาเลยเนาะเพราะว่าไ่ได้บ่เตียงไ่ได้นัดไปอย่างเพิ่นเลยนะพี่น้องโอเคไปเบิ่งไปช้มน้องกันเลยพี่น้อง เคเนาะสบายดียายสบายดีเป็นได้ไรได้เคอนใหม่เออีแหงชื่ลายเอาซื้ออันพมานมาให้เจ้าพม่านกับไฟโชลาเซลไปไปบังเคอนใหม่ดูท่านได้เห็นอยู่ได้ท่านแวเงินมามอบมน่อยหนอบได้มาเลยมา้อังกบมาให้มูด้มาบึงแทนฮะมางวังให้ก็มาให้มูได้มาบึงแทนฮเอ้ไปไปไป มันยังบวกคักจะมาอีเดี๋มาใตแน่เออโอ้โหมีเตียงนอนตะล่างอีกนี่้าพี่น้องเ้ยเหือนนพิ่นเนาะคักอีลีนี่่าสุอยู่นี่ไม่แห้งจุดช่วยพวกขาอยูดนี่นี่เดี๋ยวด้าเบอร์ไปไป เห็นเรื่อนพูนโอ้ยตัวลุข่อยมากถนนลำบมากเลย <c oughs> ไปได้อยู่เดีวดว <c oughs> อวอ้หนิน้องพี่น้องอนเพื่นอนอ่า <c oughs> ให้อาจังเบื้ค <c oughs> ักคักคักคัก คืนดูแต่คือดูจังมื้ออะไรนี่ยาย 5, 5, 6, 5. สองชามมื้ออะไรโอ้เฮ็ดแล้วเลยึ้นนอนเลยเนะาะ <c oughs> เออ <c oughs> เลือกอี่ีิสั่งกันไรเจ้าเจ้าเรียกว้าอยู่ดีรอสั่งกันเลยเนาะเอาแบบตั้นใจเด้อหายสั่งวัยรุ่น,นบ่หนี่นลิปพิลโล่แฮ่อออเอิ้ได้บ่ โดดไฟเห็นบ่ได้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 แต่ว่าอันเพลงมันนั่นแหวติดมงมงที่มันมีแสงแดดเด้อได้ได้เดี๋ยวสิบบอกสิบบอกเออมีนมียไม่อย่างน่้มงเปิดนั่นเเอาไอ้มาเสียบนี่ a cียบ เด้อดูอ่ะเดี๋ยว ăn เฮาสิบ่แกะรถแกะออกครับเปิดควิทยุฟังวิทยุก็ได้นะยายโดย ออแต่กเจนมัเก็บไโอ้กระเจี๊ยนเฮื้นบ่เออพูดอะดหอหยามเราไปอยู่คนก็หัวแล้ววนี่อลมองอีเออตนั่เดี่ยวเห็นค้าฉีดลมองบุลุบลุบลุบอนนี้ว้าไงหอมหยาบบเห็นลมองแล้วลองเ็ดคนบอเอได้เ เี็นเด้อพวกแบบนี้เออบริยากนะเสียบเขาจะซื้อเห็นกระเปิดได้รถนี่นี่แขนนี่นเออี่แก็ี่แกแขนนี่เเ็ด้อเสียบแล้วมันหงรถใส่อันนี้นะใสาอันนี้นะกังเว้นนะเจ้ามาเสียบนี่เด้อนี่มาเสียบหูนี่นี่มาเสียบหูนี่แหละ เสียบเขานี่แหละเอาเพลงเอาเพลงตัวนี้เปตขึ้นใช้ลังค้าก็ได้ไปตากมงมันมีเด่นนะนั่นไม่เห็ดรักใช่ไหมเออเห็ดรักใช้มงได้ก็ได้เห็ดรักแหลงเข้าไปแป้นต่อใช่แท้หรือว่าอันนี้ไหวได้ได้กางเว้นกางเว้นกับเสียบเขานี้บักกางคืนกระปุตตัวนี้ออกแล้วก็เปิดตัวนั้นใช่เนาะเมนฉากว่ายฉากไว่ายฉากไว้ายตัวนี้เลยเห็นดิพังวิทยุก็ได้ ฟังฟังวิทยุก็ได้เหมะตอนนี้หาเลื่อนฟังเอาพี่อนจืดเรื่นบอกดยนยากดอกนั่นก็ฉากโทรศัพท์ก็เสียบก่อนดยฉากไร้วตตโอ้เอาโทรศัพท์ก็ด้ใช้ดนอส่ด์ดเออกระหาได้กระเอาน้ะ

อ่างเออออกเนียนอยู่เนาะเสาขานี้เนียนน่อย <ises> ู่เขนเสียอาเสาบพ่อเฮ็ดนี่ต่อเอาเป็นแบบนั้นเลยไว้ดีพี่น้องมือสองมือก็เล้วมือหนึ่งไหญ่ขมเนเครื่องครบเป็นมือเดียวปอเครื่องเครื่องบ่ครบเนี่ยอง่ะมนี่แปเป็นล่มเดียวัลักกาแฟเขาชงเข็นมาใช้กหอวมุ่งก่อนจ้าอ่ะเออมาอื่นพนลมมาใช้อีกกระแล้วเนมือนั้นเลย โอ้ยจัดจ้ยยี่ดีแม่เฮแม่เอเอ้ยได้หเ็ดเตี่ยงตอกติดไหนเลยพ่อได้เช่าทั้งตารางจบเฮ็ดไหนเรียบร้อยลึกก็ดีไวจ้จวดจัดเลยเนาะฟังมึงเหมืละฟังมึงคลคล้ฟังก็ได้ปะคุณรักะคุณลูก ก่อเชื่อมันลุ่มทั้งัวก็เหอนแม่เอารักชึงซูงมหาใจเอาบบดนี้ฮาสิอานซื่อให้ยายขอบใจเพิ่นเด้อที่เจ้าของเงินเ่ามามอบให้หมู่ตะกอนละออก็มีพี่พาคนยะบุรีแล้วก็มีพี่ตักแล้วก็มีพี่อิ๋วแล้วก็มีพี่สำนานมีเมนนิดพอวงประเสริฐแล้วก็มีเมกันยามีอยู่ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้ง สหรัฐพ,พร้อมเนาะแล้วก็มีคนที่โบกซื้อกลายเนาะอ่าเพื่อนที่โบประสงค์ออกซื้อกันให้เมย์ขอบุญขอบคุณเพเนเด้อว่าผ่านนี่แหละเมย์โวยพรในเพเน่แล้วในผู้ขาดทุกอย่างก็ดีพวกพ่อแม่อันนองแตมาชดช่วยผู้ขาดช้าชุบให้จุบจ่าหันเจ้ามีเด้อยาเด้ยไอ้การีอย่ามันไหลกับมาคือ จิตใจด้ความไข่ยังมีเลยอย่าเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งจ้าถูุจ้าถูกเอ้าอันเป็นยังไงดีใจอยู่บ่ดีใจอยู่บ้าถุนอนคาลับบ่เพราะว่าห้องมันก็หลายคนซอยกันเนาะถึงเร็วไวเพราะว่าแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็มันก็บบุพเพง่ายประดายเงินก็อันนี้หลายส่งเลือกช่วยกันเมนเมนเมน ก็เส okay. ียเงินไว้ให้ยายเพิ่นไว้ใส่เนาะหาเศษยายไปซื้อกินในครอบในครัวทั้งแหละเออซื้อกินแต่เออเก็บติดกระเป๋าไว้แหละเพื่อได้ไว้ใส่ไว้สวยเอาแหละบะนี้น้ำก็ได้เฮือนก็ได้เลยเครื่องใช่พ่ออันนี้ก็ของเบลพรสตูดิโอซื้อมาให้เนาะพี่น้องก็หลายสามสี่ซองเนาะอันทั้งเบาเบลพรสตูดิโอแล้วก็เบา ลาวสตูดิโอแล้วก็สาวลาวสวรรค์แล้วก็บ่าวเตียงทองชาแนลนอนสามโซ่ซอยกันซอยยายเพื่อนกันเล้ยวมาถึงเลีวไวเนาะพี่น้องเนาะเช่นอยากจะุกข์พวกขานจะหันกว้างมันความไปมือหนาเยอะย่าเลยมือหนามือหนผู้แลี้ยงเช่นในทุกยากแล้วพวกขานเคาะมดมาซอยเป็นลูกเต้เป็นลูกเป็นเต้าแล้วก็ยิ่งใหญ่มันไปมันมากเช่าทุก แบบแข้งแวงไมาชอยตลอดยฮะแกเยอก็เทียวมาจอเนี่ยเราก็แล้วก็ดีใจนะเนี่เพื่อนเพื่อนได้ทำนี่เนาะเลเคยเคยคิดอยู่บ้าว่าชิมีคนมาชอยเยเคยเคยคิดอยู่บ้างแต่ก่อนค่ะ

กับคนเร่อยายเร้ออยู่ดีมีเ้งโอ้บันดีใจน้ำหด้ายายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนะเาะโอเคเนาะพี่น้องเขาก็สิไปโตเอารถเข็นดูก็ะโลกและไปให้น้องที่เพื่อนย่างบัได้ห่เลยพี่น้องสารสวรรค์ถ่ายลุงเน,นาะก็หาเพื่อนและหามไปเพาะเตียงมีผู้จับกล้องให้ โอเคเนาะพี okay, no, ong, <ง>่น้องตัวนี้ฮะก็หอดเพือนน้องเพื่อนที่เลระเนี่ยพี่น้องเนองพี่น้องเพือนมาเ่นตกัดหเอก้กว่างกันตัดแกกล้องรู้ห แกเอาเบิ่งกลางปะไปให้นแล้วนางได้ก็พ่อแล้ว่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเออไปไปดับหน้าพ่อือผ้านี่้ผ้าตัดน้องนี่นี่นี่อันนี้พ่อคนที่นั่นอันย่างบ่อยครับสบายดีตัวครับสบายดีนมมือนมมือนมมือสบายดีเอออันนเออนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เม่เพิ่อนโบยูเม่เพิ่นเป็นหน้าเจอแต่นอ้องเพิ่นพี่น้องเหเพราะเป็นยังดอกเดี๋ยวไอ้สิสอนวิธีอันนี้ยกออกมาได้นะคือนั่งให้แล้วก็ให้น้องเพราะได้นั่งได้แล้วก็แล้วก็ให้เพ,พิ่นนั้นนั่งพี่น้องเลยเอารถลือกล่องมาเออกลางรถบานนี่เห็นดิจึกกลางอีกแอ๊ะเออกลางอีกดึงโลด อ่ะเด้นั่นล่ะโอ้ยแต่คนเรเคยมีอยู่ปะขึ้นนั่งได้ปะครับเออลองขึ้นนั่งดูขึ้นนั่งแลยนี่คือึ่งเงียนเออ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 อันนั้นดูไอ้ไอ้โจมแล้วขึ้นไหมโจมโจมขึ้นโจม้โจมแล้วขึ้นนะแฮนดี้แฮนดี้หันหน้ามาพี่แบบนี้โอ้ กัเลียมอะรเด้อเลกาแฟเด้อโอ้ยียวนี่เออได้้ได้ได้ด้โอ้ได้ได้พี่น้องเลยออไปโอ้ได้แล้พี่น้องเลยนี่เพื่นแกราคากันหนึ่งล้านสงเสนกีบเนาะหลดเข็นนะนี่พี่น้องเลย หักบ่ดีใจบ่ดีบ่าวแน่บ่ก่องมาแน่ติโกบไล่เดี๋ยวเอ้อไติดไม้กันอันแล้วก็นกพร้อมเลยตะก้อนไปบ่ได้บ่ครับไปไปไปทั้งอื่นให้น้องไปเนี่ดไปไปได้ยางไปยางไปได้ยูตะกี้หันพาก็มาเป็นอ๋อตอนนี้เห็นเลย ยังบได้ยังวได้เลยบ่เสียงค้ากับติ่งบัได้ติ่งบัได้เลยโอ้ดีใจจิ๊บบอ้วันนี้ได้กัญได้ไปได้กลางบ้านได้ดีใจอือแหะให้น้องให้น้องขอบใจเพื่อนแน่เจ้าของเงินชื่ซรถเข็นชื่อรถเข็นให้เออดีใจจิบ่ดีใจเป็นกัญิได้ อันนั้นได้พี่น้องเลยบไปนี้ฮะเพราะว่าเมย์เพิ่นบูยู่เนาะบ่เตียงกะมันสิบบอดดิลอเลยเพราะว่ามันค้ำเลยกะสิ้อผ้ากับบ้านไกลๆพี่น้องเลยก็พอเป็นยังดอกเฮาได้อันนั้นให้เพิ่นเลยกะโอเคแหละพี่น้องเลยและมือหนามือในมือหนามือในเฮาสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะอันอ่ะไอจมน,ออน้องเพิ่งลงไเลยจะลงไป แล้วมากะให้บอกแม่น <Ừ. S 1> uh, ้องเด้อว ah ่านี่ผู้ใหญ่ซื้อมาให้เออแล้ว ma กัมื้อหน้าไอชิมาใหม่เราไอชิมาเยี <Ele> ่ยมใหม่ไอชิมาอัปเดตใหม่หรอกแต่มื้อนี้มันคำเลยเออมื้อแรกแหล่เราเขามาเออเออเออโอ้ยพี่น้องเอ้เออไอ้ครับก่อนเด้อล่าเด้อตุ่นีมีเฮงเด้อ โดยโดยน้องได้ไปนี่ไรบัดน้นองได้ไปต <ไป S 2> ูดไปบ่ปไ,ไปได้อยู่ติไปได้อยู่บัดลงตารางลงบ่ได้เนาะเอาเอาเอาใช่ฮะเดี๋ยวเอารกระเป๋ากราฟก่อนบัดนี้มันคำเลยเออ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 เอเอโอเคเลยพี่น้องเอ้ยได้ซื้ออันนี้มาให้เพื่ออนะไ <niye S 2> รเนาะกระเปากราฟก่อนได้ทำเด้อโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บัดเตียงกัน ได้เอารถเข็นไปมอบให้น้องเพิ่นเนาะปัตเตียนเกษติคอโต้กับอันนี้แล้วกัอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลัเฮือนย่าหอมโอ้ดีใจนะเพิ่นลายพี่น้องเลยหามาเมื่อนี้ก็ควบสองเฮือนได้เนาะบัตรเตียงเฮ็ดคลิปเดียวพี่น้องเลยว่าเหตุลายคลิปแลยมันก็จริงไอเป็นลายตอนพอดเนาะมันเพิ่นอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะพี่น้องเรืยเฮือนกับบุรุไก่กันประเด๋เนาะบัตรเตียงเกษตรคลิปเดียวเลยพี่น้องต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่จะดีเด้อบัวทอง ต่างประเทศและในประเทศหรือประเทศไทยหรืออยู่สหรัฐอยู่ไทยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงบัธยุขุคชนนะพี่น้องเด้อสิได้ผ่าเงินผ่าคำมาเพราะว่าที่ซื้อรถขเข็นลล้วกะสั่งเพื่อนให้ใจหอมเนาะพี่น้องก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีหฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดอ้อขอให้ยืยนย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาชั่มไดขอให้กลับขึ้นหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าซ่า,ถ,า,ถ,าถูกเนาะฮ่อนพี่น้องเลยนอาันอยากพิมพ์นี่กะ ต้องขอขอบคุณขอบคุณทีมงานนําอีกเนาะ,อะบอพรสตูดิโอแล้วก็บสาวลาสวรรค์แล้วก็บ่าวาล่าสตูดิโอพี่น้องเไงส,สามที่ช่องเนาะร่วมกันถึงได้เหตุเฮือนให้ยายหอเมืม่อน,นี้พี่น้องต้องขอขอบคุณขอบคุณมูด้วยกันหลายๆเนาะโอเคเทน่าคิดนี่กับเบาเตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเทน่าคิดนี่เบาเตียงขอเก้าคว่าสบ,บายดีพี่น้องเบิร์สกุลุกคนเดอ้อ